สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม ในคลิปนี้ครับผมนำ การเดินทางนะครับช่วงจากอำเภอเมืองจังหวัด มหาสารคามมุ่งหน้าไปที่ อำเภอบรบือ ถ่ายคลิปไว้เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ครับ วันนี้ท้องฟ้านั้นสีสวยงามมีเมฆ สวยด้วยนะครับก็เลยเก็บบรรยากาศการเดินทางมาฝากครับ ท้องฟ้าดูสวยงามนะครับ บรรยากาศข้างนอกก็ ร้อนมากนะครับในวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ สำหรับจังหวัดมหาสารคาม เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับทางตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอาณาเขตติดกับ จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดขอนแก่นครับ มีจุดที่น่าสนใจมากมายนะครับสำหรับจังหวัดมหาสารคาม ล่าสุดนี่ก็ดังๆที่สุดก็วัดวังน้ำเย็นนะครับ แล้วก็มีพระบรมธาตุนาดูนครับวนอุทยานโกสัมพีสะพานไม้แกดำวัดหนองทุ่ม อุทยานมัจฉาโขงกุดหวายนะครับ เรียกว่าสารคามนี่เรียกว่าเป็นสะดือของภาคอีสานนะครับเป็นจุด กึ่งกลางของภาคอีสานนะฮะจังหวัดมหาสารคามขณะนี้กำลังเดินทางไปที่อำเภอบรบือครับอำเภอบรบือก็จะมีของขึ้นชื่อ โดยเฉพาะถนนหมายเลข23นี่จะตั้งขายเรียงรายกันเลยนั่นคือมันแก้วนะครับ ของขึ้นชื่อกินกับ พริกอร่อยมากนะครับกินกับพริกเกลือนั้นอร่อยมากครับเพื่อนๆนะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับกับบรรยากาศเดินทางที่ท้องฟ้าสวยๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ